ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปกินมื้อเช้าค่ะ เมนูไข่ดาวค่ะ ตุ๊กจะพามาชมที่โรงแรมทั้งสองที่เปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเขาทำไข่ดาวเหมือนหรือต่างกันยังไงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตุ๊กสั่งไข่ดาวสุก1ฟองนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ไข่ดาวที่โรงแรมนี้ค่ะ ใช้พิมพ์แบบกลมค่ะ ทอดออกมาแล้วสวยเลยค่ะ ไข่ดาวสุก1ฟองได้แล้วค่ะ เมนูไข่ดาวที่โรงแรมนี้นะคะ ใช้พิมพ์ทั้งแบบกลมแล้วก็แบบรูปหัวใจค่ะ ที่นี่ลูกค้าเยอะนะคะ พี่เขาทำคนเดียวแล้วก็ทำได้เร็วมากๆเลยนะคะ ชำนาญมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ